ต้องบอกว่าง่ายๆไปเลยเมื่อเทียบกับยำมาม่า
ง่ายๆเลย โอ้โห
อ๋อก่อนอื่นนะคะก่อนอื่นก่อนอื่นใส่ผ้ากันเปื้อนก่อน
ครับเอาแต่ ได้
ทุกคนคะ แม่ใส่ให้กันเขาเขาสลับกันใส่เขาใส่ให้กันนะคะ ทุกคนคะจะบอกว่าผ้ากันเปื้อนเนี่ยคือการทำบุญกับเราในวันนี้ด้วยนะ เพราะว่า ผ้ากันเปื้อนเนี่ยทุกคนสามารถซื้อได้นะคะในราคา หนึ่งพัน บาท แต่พิเศษไปกว่านั้น ถ้าสมมุติว่าเป็นผ้ากันเปื้อนสองตัวนี้ที่ NetJames ใส่เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ที่ประมูลได้น้ำพันช์แก้วนี้ไป นอกจากจะได้รูปโพลารอยด์พร้อมลายเซ็น ยังได้ผ้ากันเปื้อนนี้ด้วย
ครับผม
พร้อมลายเซ็นด้วย แล้วก็พร้อมกับเขาเรียกอะไรนะ เป็นกลิ่นของ NetJames ติดไปด้วยนะคะ
โอเคครับ
อยากรู้ว่าใครเคยทำพันมาก่อนไหมครับผม
ค่ะ มีใครเคยทำพันช์มาก่อน
เคยแต่กินเหรอครับผม
อะไรนะเคยแต่กิน เคยแต่กินน้ำพันช์
ไม่คือถ้าใครยังไม่เคยก็อยากให้มาลองกินฝีมือ NetJames นะครับผม
ค่ะ พี่แพรวก็ยังไม่เคยกินเลย พี่แพรวก็อยากกินมากเลย
ใช่ครับ
ได้เลย
ได้
ค่ะ
ครับ
เลยครับรับรองว่า
อร่อยไม่ซ้ำเพราะจำสูตรไม่ได้
ใช่ครับ โอเค อย่างแรกเลยเราควรใส่น้ำก่อน
ใช่ครับผมอ่ะ
คุณเลือกเลยนี่
คุณเคยบอกว่าคุณเคยแบบว่าเป็นบาริสต้าเก่านี่ใช่ไหม
เขาเรียกว่าบาร์เทนเดอร์ครับ
อ๋อ ไม่เอาเหรอไม่ใช่บาริสต้า
บาริสต้าคือกาแฟครับ
อ๋อเห็นพูดบนรถไงก็เลยแบบคิดว่าใช่
อันนั้นผมขอเริ่มใส่อ่า อันนี้ก่อนนะครับผม
ใช่ครับแต่ผมแกะอันนี้ให้ ได้เลย
เราขอเริ่มต้นให้ใส่ถุงมือนิดหนึ่งนะคะ
อ่า
ลืมเลยเนี่ย
ลืมเลยเพื่อความสะอาดนะครับผม่
ใส่ถุงมือนิดหนึ่ง ใช
เกือบมีความนัวลงไป โอ้ย
แฟนๆบอกไม่เป็นไรไม่ติดอย่างนี้ใช่ไหมแต่ใส่นิดนึงนะคะ
นี่ใส่ดีกว่า
ได้
ใส่นิด
ครับผม
ครับใส่ดีกว่า
นึง เพื่อความปลอดภัยนะคะ
เพราะว่าตรงนี้ไม่มีเกลือเลยเผื่อเดี๋ยวมันเค็มมาจากไหนก็ไม่รู้
<laughs> เค็มจากมือ โอเคครับ
คือจริงๆที่เค็มอาจจะไม่ใช่เกลือเนาะ
ครับ อ๋อ
อาจจะเป็นนิ้ว
โอเคงั้น
โอเคครับผม
ค่ะ
เอาใส่นี้ใส่นี้ก่อนดีกว่าครับ
อ่า ครับ
เป็น
ใส่น้ำเปล่าก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้เป็นน่าจะเป็นน้ำอัดลม
มันเป็น น้ำอัดลมครับ
อ่ะน้ำ
ใช่
ผม
อัดลม
น้ำอัดลมครับ
เพื่อเพิ่มความซาบซ่า
ใช่
นะคะ
หรือว่าความหวาน
พี่พี่ครับผมแค่ยิ้มเองครับ
โอเคครับ
โอเคครับต่อไปเป็นโซดาดีกว่าหรือว่าใส่นี่ก่อนดีกว่า
เราต้องใส่นี้ก่อนใช่
น้ำแดงน้ำน้ำแดงกับน้ำส้มนะครับผม
มีน้ำแดงแล้วเอ้ย ลืม เกือบร้องแล้วขอโทษนะ
อันนี้อยากถามคุณเจมส์ว่าคุณเจมส์เคยทำมาก่อนไหมครับน้ำผัก
ก็จริงๆไม่เคยทำแต่แบบว่าเวลาที่เราแบบไปร้านอะไรเงี้ยเราจะชอบดูแบบเขาทำเงี้ย
อ่
อืม
ใช
า
่
ดูเป็นเมนูแบบที่ที่ใครๆก็ชอบดื่มอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็จะแบบครูพักรักจำมาเฮ้ย
ค่ะอันนี้กำลังใส่อะไรลงไปอยู่เอ่ย
อันนี้ใส่เป็นเอ่อเป็นน้ำแดงครับผม
น้ำ น้ำแดง
น้ำแดงใช่
โอเค
อันนี้เราควรชิมก่อนไหมครับหรือว่าเราปรุงไปเลย
พี่
จริงๆก็
พี่แพรว่าอาจจะแบบตาม feel ตาม feel
หาตาม feel ตาม feel ไม่ทันแล้วครับ
ตาม feel โอเค
ตาม feel นะคะตาม
อ่า
ได้
feel
อ๋ออันนี้แบบเป็นน้ำส้มเข้ข้น
สัก สองพอแล้วล่ะอ่า
โอเค
อ่าพี่ว่าตาม feel จริงๆแหละตอนเนี้ย
ใช่
ตาม feel มากๆนะคะคือ
อ่าคุณคุณเปิดนี้ครับอ่าคุณพี่เปิดให้
รสชาติต้องบอกว่าเป็นใครที่ได้ประมูลไปนะคะต้องบอกว่าเป็นรสชาติที่หาไม่ไหนหาที่ไหนไม่ได้
เอาไม่ได้เหรอ เห็นเพื่อนชอบเล่นกันแบบ เปิดคือเขาจะเปิดฝาโซดาด้วยตาอะไรเงี้ย
ค่ะพี่ว่าอย่าเลย
อย่าเลยครับ
ค่ะ
ผมไม่กล้าเล่นเหมือนกัน
นะอย่าเลย ให้ทางนี้เปิดให้ก็ได้
ไม่ได้ครับ
ชอบที่เจมบอกว่าอะไรนะคะรสไม่ซ้ำอะไรนะ
เปิดแล้วแบบ อ๋อ เออใช่ครับรถไม่ไม่ซ้ำเพราะจำ
อ่า จำสูตรไม่ได้
<laughs> เพราะจำสูตรไม่ได้
ดีมากนะคะ รสชาติมันต้อง exclusive ไงเพราะว่าเรามีแค่ในงานวันนี้วันเดียวสำหรับงานวันนี้
ครับ
Good Vibe One Bite นะคะ โอเค
นี้เราต้องใส่เพื่อความซ่านะครับผมสด
ใส่โซดาเข้าไปอีก
ใช่ครับสดชื่นครับผม
เพื่อความสดชื่น อ่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าให้สรุปสูตรคร่าวๆก็คือจะเป็นโซดา
น่าใส่แค่สองขวดสองช้อน
น้ำโซดาสักสอง
มันติดทุก
น้ำแดงสักสองช้อนน้ำส้มเข้มข้นสักสองช้อนนะคะ
ว่าไม่เคยทำอะไรแบบนี้ให้คนอื่นเลย
คือที่อยากชิมหรือว่าอยากให้พี่เนทป้อนครับ เปล่าเปล่าเปล่า
เอาจริงนะทุกคนทำไมตอนนี้พี่เพาเขินก็ไม่รู้อ่ะ
มันจะจืดไหมว่า มันจะจืดไปถ้าผมใส่น้ำแข็ง
ใช่
ได้
ใส่มือครับ ช้อน
ได้ครับ
ได้ครับ
เพิ่มอีกหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าใส่น้ำแข็งมันน่าจะละลาย
เฮ้ยเราน่าจะเปิดกิจการขายขายน้ำอีกแล้วเนาะน่าจะขายดีเนาะเปิดคู่กัน
แต่ว่า
เปิดคู่กันอุดหนุนไหมคะ
ถ้าเราเปิดคู่กันคุณต้องเข้าร้านบ้างนะเอาจริงๆ
แรงมาก
ไม่ก็เข้าอยู่แต่แบบเขางานยุ่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็ที่ร้านที่ร้านผมไม่มีคุณนะผมไม่อยากเข้า
เอาซิ เอาซิเราหั่นผลไม้ด้วย
ได้ครับเอาเดี๋ยวพี่เปิดก่อนนะเดี๋ยวเจมส์หั่นให้ผมบอก
เส้นเลือดขึ้นแล้ว ทุกคนสามารถดูซูมดูเส้นเลือดได้
ไหวไหม
ไหวไหมลูก อ่า
ได้ครับผม เหมือนว่ามามีพวกเรามาดูพวกเราทำอาหาร ครับ
เป็นบาร์เทนเดอร์ต้องเปิดฝาโซดาให้ได้นะ
ไม่บางทีเราอ่อนแอบ้างก็ได้
เละทุกขวด
มุ้งมิ้งจังเลยอ่ะพี่เขินอะไรก็ไม่รู้
อ๋อ
โอเคแล้วเราก็ใส่ผลไม้เข้าไปนะคะมีสตรอเบอรี่
ไม่แก่แล้ว ครับผม
เนาะ
สตรอเบอรี่มันไม่เค็มนะครับผมใส่ถุงมือแล้ว
ถ้าจะมีเค็มนิดนึงก็น่าจะเป็นเกลือแหละ
อ่าไม่มีเกลือ
เพราะว่าเราใส่ถุงมือแล้ว
<laughs> น่าจะมือผมนี่แหละ
ไม่มีเกลือไม่มีเกลือไม่มีเกลือ
เค็มแต่ดี ก็ไม่ไม่ดีเหมือนกัน พูดคนเดียว
ชิมอีกรอ
อ่ะได้ละ
ได้แล้วเนาะ
ครับ
มาค่ะ รสชาติใกล้เคียงความจริงแล้ว
เราควร หั่นหรือว่าแบบเอาขึ้นไปเลย
ไม่อันนี้ต้องมีใส่ไปเลยครับ
โอเคครับแต่ตอนนี้มันติดเขียง
ได้ จับเลยก็ได้นะครับ
จริงๆเป็นเมนูสุขภาพนิดนึงเหมือนกันนะ
ใช่ครับผมเวลาเหมือนกับ
มีผลไม้ด้วย
มันดีต่อเหมือนกับสดชื่นด้วยครับในท้องว่างอย่างนี้
ค่ะ
ใช่พี่เน็ตเอาให้หน่อยครับ
ครับผม
หั่นหน่อยไหมลูก หั่นหั่นหน่อยไหมลูก
หั่นส้มใช่ไหมครับ
หั่นไหมนิดนึง
ได้ครับ โอเค
เพื่อความสวยงามนะคะ
ครับ
เออ
พี่อย่าทักครับอย่าทัก
เอ๊ะทำไมมันไม่เต็มสักที
รู้แล้วว่าทำไมมันไม่เต็มสักทีคือตั้งใจให้ผลไม้เยอะ
อ๋อ เอานะเอาส้มหน่อย
เต็มๆนะคะผลไม้แบบเต็มๆ
โอ้ยกลิ่นหอมมากอะ
นะครับ
ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะ คนที่เป็นผู้ชนะการประมูลนอกจากจะได้น้ำพัชนี้ได้ถ่ายรูปกับทั้งสองหนุ่มแล้ว ได้โพลารอยด์ที่มีลายเซ็นของทั้งคู่ แล้วก็ผ้ากันเปื้อนนี้นะคะ ที่มีลายเซ็นของทั้งคู่ด้วย เดี๋ยวเรามาร่วมประมูลกันเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะ
ครับ
อ่า นางเป็นบาริสต้า เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ บาร์เทนเดอร์
ไปเตอร์เก่าครับผมเคยเคย
บาร์เทนเดอร์เป็นต้องตกแต่งนะคะ มีความตกแต่ง สวยไหมคะ อยากชิมไหมคะ ชิมอะไรคะ อ๋อโอเค ก็หมายถึงชิมน้ำพันไง
อ๋อชิมน้ำใช่ผมคิดอย่างนี้เลย
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ เดี๋ยวให้ทั้งคู่เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวยังไงถอดถุงมือนะคะ แล้วก็ถือนี่ถ่ายภาพกับทางนี่กับกล้องใหญ่ของเรา
ได้เลยครับ
ได้ครับผม ครับผม
อะไรนะ อะไรนะคะทางนั้นว่าไงนะ หล่อมาก โอเค
โอเคครับ
เพื่อความเท่าเทียมทางนู้นอีกนิดนึงทางนู้นนิดนึงแล้วเดี๋ยวเริ่มทำการประมูลแล้วเดี๋ยวทำการประมูลแล้วนะทางนู้นอีกกล้องหนึ่งนะคะ ถ้าสมมติว่าติดพี่แพรวยังไงไป Photoshop กันออกเองนะ โอเค เอา